ถ้าคุณเบื่อสายฟรีแล้วอยากมาเป็นสายเทพทู นี่เลย ร้านชานมหวานเย็นนั่นเอง รับบริการกด game pass แบบต่างๆ ทั่วราชอาณาจักรเดี๋ยวก่อนยังไม่พอ มีระบบเติม Robux ID pass อีกด้วย ที่สำคัญรหัสใหม่ก็เติมได้ แต่มีพรีเมียมเติมไม่ได้นะ ID ติดเมลเขียวทำเป็นเมลแดงก่อนนะถึงเติมได้สำหรับคนสาวก Blox Fruits มี ID ไก่ตันอีกด้วย มีทั้งกล่องเล็ก กล่องกลาง กล่องใหญ่ แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นลด 10%อีกด้วย ลิงก์ใต้คลิปเลย เบื่อกันหรือยังการเล่นเกมไม่โหดกันสักที ถ้าอยากเป็นสายเทพทู นี่เลย เว็บ Khanthep มีทั้งกดผลปีศาจและ game pass Blox Fruits กล่องสุ่มไก่ตันเริ่มที่ 39 บาท มีเยอะแยะเลย ยังไม่พอมีศูนย์รวมเติมเกมมากมาย เช่น ROV Free Fire Valo PUBG ที่นี่ที่เดียว เว็บ Khanthep รับประกัน confirm โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่เกม Roblox นะครับใน map มีชื่อว่า Anime Weapon Simulator นะครับทุกคนเป็น EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้อะน่าจะเป็น EP ที่ 3 แล้วแหละทุกคน วันนี้พี่ก็จะมาทำคลิปวิธีหาสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ ก็ซึ่งพี่ยังไม่มีหรอก <laughs> ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงหรอกครับทุกคน แต่วันนี้พี่ก็จะมาหานะครับว่าสัตว์เลี้ยงมันหายังไงนะครับทุกคน อันนี้คือหลักๆเลยนะครับ ก็คือเหมือนว่าให้ตีบอสนะทุกคน ให้ตีบอสตาม map อะเนี่ยตีตรงนี้ครับ พี่ได้ทำการตีเรียบร้อยแล้ว ตีมาประมาณชั่วโมงกว่า 2 ชั่วโมงแล้ว ตั้งแต่ยังไม่ทำคลิปนะครับ มันก็ไม่ drop สักทีนะครับทุกคน รู้ว่าพี่ทำผิดพลาดอะไรเปล่า น้องๆลองคอมเมนต์ได้นะว่าพี่ตีถูกหรือเปล่าครับ แบบ AFK ตีบอสไปเรื่อยๆแบบนี้ทุกคน พี่คิดว่าน่าจะใช่นะทำถูกนะทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาทำนะครับ แล้วก็มาหาไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่านะ พี่ว่าจะ AFK อีก 1 ชั่วโมงนะ จะได้เป็นอีก 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนะครับทุกคน คือภารกิจอะพี่ทำภารกิจครบหมดแล้วนะ เดี๋ยวพี่ดูว่าภารกิจพี่ทำครบหรือยัง ภารกิจมันก็ไม่เกี่ยวนะทุกคน เนี่ยภารกิจตรงนี้ครับ พี่ทำครบหมดแล้วเห็นไหมอันนี้คือภารกิจเสร็จสมบูรณ์หมดทุกอย่างนะครับ คือมันจะได้เงินภารกิจสุดท้ายนะครับ มันก็จะให้ไฟมา1อันนะครับ นี่ มันก็จะคูณ power นะทุกคน ก็ไม่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอยู่ดีนะทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมา หาพิสูจน์สัตว์เลี้ยงละกัน โอเคป่ะทุกคน EP นี้ ก็ จะไปปลดด่านที่ 3 เลยละกัน เพราะเงินพอแล้ว แล้วพี่ตีบอสไหวเรียบร้อยแล้วทุกคน เพราะพี่ AFK มานะครับ AFK มาสักพักหนึ่งแล้วAFK ตีบอสนี่แหละ ตีบอสหาสัตว์เลี้ยงนี่แหละครับทุกคน ว้าวดราก้อนบอลทุกคนดราก้อนบอล พี่คิดว่าเดี๋ยวพี่ต้องหาดาบใหม่หน่อย เพราะจะได้ damage แรงขึ้นนั่นเองครับทุกคน เดี๋ยวหาดาบใหม่แป๊บนึงทุกคนจะได้ไป AFK ต่อนะครับ เอาด่านที่ 3 คือได้ auto ฟรีเหรอ ถ้ามาถึงด่านที่ 3 มาทุกคน เนี่ยพี่ได้ auto ฟรีแล้ว เมื่อก่อนอยู่ด่านที่ 2 มันยังไม่ได้ auto ฟรีนะทุกคน อันนี้ได้ auto แล้ว ก็คลิปนี้วิธีหา auto ฟรีด้วยละกัน แล้วก็หาสัตว์เลี้ยงละกัน อยู่ดีได้คอนเทนต์เฉยเลยว่าหาได้ไงนะครับไอ auto ฟรีทุกคนก็ต้องมาด่านที่ 3 นะ ด่านดราก้อนบอลนั่นเองนะทุกคน แต่พี่ยังใส่4ตัวไม่ได้นะทุกคนมันต้องแบบทำภารกิจต่อนะครับภารกิจมันต้องแบบหน้าไม่ซ้ำกันนะ18ตัวซึ่งพี่ยังไม่ครบนะครับ18ตัวคือเราต้องหาเงินเปิดตัวนะครับที่พี่หาตีนะต้องหาเงินเปิดตัวเอ้ยทุกคนพี่มี lucky อยู่นะไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่านะมี lucky 15นาทีอยู่อ่ะ เดี๋ยวลอง AFK ดูก่อนเนาะ AFK เผื่อได้ เผื่อได้ไอ้นี่สัตว์ขี่นะทุกคนมันก็จะดีหน่อย เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงโอเค เดี๋ยวเราไป AFK เลยดีกว่ามันจะได้ไม่เสียเวลานะครับคลิปมันก็จะไม่ยาวเกินไปไม่ได้สั้นเกินไปนะครับ เดี๋ยวพี่ขอทำการ AFK ก่อนนะครับทุกคนเราได้ทำการ AFK ไปสักพักแล้วพี่คิดว่าเราควรไปด่านที่2ดีกว่าเผื่อด่านแรกไม่มีนะครับเลยย้ายไปด่านที่2นะ ในที่สุดก็ได้เรียบร้อยแล้วทุกคนโอ้โหใช้เวลาไป3ชั่วโมงกว่านิดๆนะทุกคนโอ้โห กว่าจะได้แล้วเว้ยว้าวได้แล้วทุกคนในที่สุดพี่ก็ตามหาจนเจอ ว้าวข้าคือเอ้ากำลังจะแอคเลยข้าคือโจรสลัดเป็ดฮ่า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 ทุกคนโคตรเท่อะได้แล้วเว้ยวู้ ได้แล้วโคตรเท่เท่จ้าทุกคนกว่าจะได้3ชั่วโมงเลยนะทุกคนโอ้โหเยอะ ถ้าน้องๆอยากจ้างหาสัตว์ขี่นะครับทักเฟซพี่มาได้เลยนะ50 บาทพอทักเฟซพี่มาเลย โคตรเท่อันตรายจัดนะครับทุกคนในที่สุดก็ได้เลยนะ คนนี้ยังไม่ได้แน่นอนครับทุกคนโว้กว่าจะได้นะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับคลิปนี้ทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้พี่ NamDaeng ด้วยนะครับถ้าใครอยากให้เล่นแบบไหนคอมเมนต์ได้เลยนะเจอกันครับบ๊ายบายทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะเจอกัน
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมคิดได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี